เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับคำว่าหลังคา sunroof moonroof แล้วก็ panoramic roof เนี่ยสามอย่างนี้ต่างกันยังไงนะครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับจะมาอธิบายนะครับว่าสามอย่างนี้ต่างกันยังไงบ้างไปชมกัน หลังคานะครับถ้าเป็นกระจกใสแบบนี้เราเปิดปิดได้นะครับ ประเทศไทยส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า sunroof ใช่ไหมครับแต่ว่าตามจริงๆแล้วนะครับหลังคาแบบนี้เขาเรียกว่า moonroof นะครับ moonroof เนี่ยมันคือเอาไว้บอกว่าเปิดพวกดูท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าตามหลักจริงๆที่เขาเรียกว่า sunroof ตามแบบสเปคจริงๆเลยนะครับ sunroof เนี่ยต้องเป็นหลังคาเหล็กหลังคาเหล็กหรือว่าเป็นหลังคาที่เป็นชิ้นเดียวกับตัวตัวถังแบบนี้เราเปิดปิดได้นะครับอย่างนี้เรียกว่า sunroof นะครับรถต่างประเทศอาจจะมี sunroof เยอะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเรียก sunroof แบบนี้นะครับแล้วก็ panoramic roof จะเป็นยังไงนะครับเป็นหลังคาแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม panoramic roof นะครับก็เป็นแบบนี้ครับเป็นหลังคาแก้วทั้งบานเนี่ยหรือว่าเป็นกระจกทั้งบานแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นแผ่นผ้าปิดนะครับพวกนี้จะเป็นพวกรถสองประตูของพวกเบนซ์หรือ บี เอ็ม พวกนี้หรือไม่ก็เป็นพวกรถยุโรป อ่าต่างๆที่เป็นรถสปอร์ตเนาะจะเป็นหลังคา panoramic roof เนี่ยครับสามารถเปิดชิ้นนี้ได้นะครับแล้วก็เนี่ยหลังคาแก้วมันจะยาวไปถึงข้างหลังเลยอย่างเงี้ยเรียกว่า panoramic roof นะครับผมจะต่างจาก moonroof แล้วก็ sunroof นะครับผม อย่างคันนี้นะครับหลังคาก็เป็นของ Toyota Alphard ใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นหลังคาแบบนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า moonroof นะครับแต่ว่าจะเรียก sunroof ก็ไม่ผิดนะครับส่วน panoramic roof เนี่ยมันจะเป็นหลังคาที่แบบว่าเป็นกระจก ทั้งบานเลยนะครับหลังคาเป็นกระจกยาวตั้งแต่ หน้ารถจนถึงท้ายรถนะครับเป็นพวก Honda Step Wagon ต่างๆพวกนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า panoramic roof หรือว่าเป็นพวกรถพวกอ่า Land Rover Evo พวกนี้ที่จะมีหลังคาที่เป็นหลังคาแก้วยาวๆแบบนี้นะครับอย่างนั้นเขาเรียกว่า panoramic roof นะครับผมเนี่ยครับสิ่งที่แตกต่างระหว่าง sunroof moonroof แล้วก็ panoramic roof ครับผม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์บอกในคลิปได้เลยนะครับผมก็มาอธิบายด้วยกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงตามความเข้าใจของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับหลังคาทั้งสามแบบครับผม